นะครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับ มาพบกับรายการ The Coach Thailand นะครับโค้ชขลุ่ย Thailand นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้มีทำการแบ่งโค้ชออกเป็น 6 ทีมนะครับสำหรับการฝึกสมาชิกให้เป่าขลุ่ยได้นะครับ มาพบกับโค้ชคนแรกครับ โค้ชน้ำหวานครับผม นะครับ มีสมาชิกนะครับ นี่ครับสมาชิก นะครับต่อไปครับโค้ช อินครับผม นะครับ มีสมาชิกครับ และต่อไปครับ โค้ชสาวครับผม โค้ชสาวครับ วันนี้คุณจะเอาไม้เด็ดอะไรนะครับ มาจัดการให้เพื่อนเป่าได้ครับ คุณจะมีเทคนิคอะไรครับผม ยังครับยังไม่คิดครับผม โค้ชดัดมิวครับหันมาครับผมโค้ชครับ สู้ไหมครับวันนี้ ไม่สู้แล้วนะครับ โค้ชการ์ตูนครับ สู้ไหมครับ คิดว่าสมาชิกของคุณจะเป่าได้ไหมครับ เป่าได้นะครับโค้ชนุ่นครับ คุณพร้อมไหมครับสำหรับศึกครั้งนี้ครับผม พร้อมนะครับ ทุกทีมนะครับ มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ จะต้องต่อเพลงให้สมาชิก เป่าขลุ่ยได้ในชื่อบทเพลงมอนได้ครับ จับเวลาครับผมเริ่มครับ โอเคครับ เราพักกันก่อนครับ แล้วเรามาติดตาม ในเทคหน้าครับผม